น้องๆไปโรงเรียนบ้างนะ
ไปได้อยู่บ่เบิ่งดู
ขี่รถที่ไฟฟ้าแต่ตัวน้อยๆเอาละเบิ่งเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อโอ้
ตอนสบายดีตอนเช้านะทุกคนเนาะอยู่ที่เมืองเซโปนนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ในตัวเมืองเซโปนแล้วก็อยู่ในตลาดเซโปนเนาะ
Happy Birthday เด้อวันนี้วันเกิดน้องปรารถนานะ 26 มีนา อุ้ยบอกเลย 26 มีนา เฮ้ย อันนี้ปลาย้อนปลาย้อน
อันนี้ปลาย้อน
สบายดีปลาย้อน นี่
สบายดี
คนหานี่คนหานี่
ไก่เหรอ
ไก่ไก่ไก่ป่าไก่ป่า สบายดีเด้อวันนี้จนได้ หนาว
<laughs>
หนาว
ป่ากันนะ
ขายดีโพดจนดังเอาเลิก
ตะกร้า
หมูตะกร้า
หมูตะกร้าหมูตะกร้า
หมูตะกร้า
เราจะเอาดากเอามาไว้เพื่ออย่างเพื่อเบื้องเพศ
เพื่อลองเทส
เออบ่มันขี้ออก ขี้ออกขี้ออก เอาที่ขายลักษณะจังสีเห็นบอกเป็นอย่างเราจึงเอาดากเข้ามาขี้ออก ถ้าเอาข้างในมันจะขี้ข้างใน เสาสะพานทางพุ้นน่ะก็คือเป็นเสาสะพานแรกๆช่วงสงครามนะที่มีลูกปืนกระสุน ตะกี้ เทิงฟ้าน่ะ อเมริกาเอาระเบิดมาทิมสะพานหักตุ่มไปเลย
ทุกคนสบายดีตอนเช้านะทุกคนเนาะอยู่ที่เมืองเซโปนนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือเราก็อยู่ในตัวเมืองเซโปนแล้วก็อยู่ในตลาดเซโปนเนาะนี่ตลาดยามเช้าทุกคนก็ตื่นมาตั้งแต่6 โมงนะทุกคนเนาะ6 โมง 7 โมงอะไร มาเลาะตลาดทุกคนนะก็คือครั้งแรกที่มาทุกคนเมื่อนี้ป๊าดติโซ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเลาะเนาะคุณแหละตั้งแต่ปูดมาเนาะ จนฮอตปูนแหละ ฮอตปูน อ้าว สบายดี
อ้าวสบายดี สบายดี Happy Birthday เด้อวันนี้วันเกิดน้องปรารถนานะ 26 มีนา อุ้ยบอกเลย 26 มีนา กับบุมี่หยังกับพามาย่างเลาะตลาดเซโปนนะมื้อนี้ เดี๋ยวพาย่างเบิ่งตลาด อันนี้ขนมคูขนมป่าท่องโกแหละ
ท่องโก
โกป้าเดี๋ยว
กำลังเฮ็ดเลย
นี่เราเอ็ดแล้วก็โยนแล้วก็จะบีบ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 เป็นคูคูบีบเป็นคูคูเสร็จแล้วเราก็โยนทอดนะสิ
แซ่บ
แซ่บสุดเลยในเมืองเซโปน แซ่บสุดเท่ามาตั้งแต่เซโปนแรกๆเล่าก็ยังขายเดี๋ยวนี้เราก็ยังขายเก่าอยู่ ขายดี
ขายดี
ปะเดี๋ยวพาน้องปรารถนานะยางเลาะตลาดเคยมาปะ
บ่เคยมา
บ่เคยมาเป็นที่แรกระวังรถระวังรถ
เซ
ว้ายอันตรายรถเพราะว่าถนนเส้นนี้เนี่ยมันเป็นถนนหมายเลข9หูบ่นี่ถนนหมายเลข9เราก็จะแล่นออกไปทางด้านเล่าเบาเวียดนาม
ขนม ขนม
ฮะ
ขนม
ขนมเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวค่อยอุดหนุนอันนี้มี
ปาเต้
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 เดี๋ยวเอาไปโอ้เป็ดเป็ดเป็นเป็ด
โอ้เป็ด เป็ดเป็ดเป็ดคนน่ะเต็มย่างเลย ดูเป็ด
เป็ด
ทั้งเป็ดทั้งไก่
ไก่กะเป็นตูเดี๋ยวจะพายางบางนี้จะเป็นพวกส่วนมากจะเป็นผัก
บ่อเป็นพักเนาะ
สบายดี
สบายดี
อันนี้ขายเพอ
<laughs> เออขายข้าวเปียกข้าวเปียกเส้น
อันนี้อีหยังเนี่ย
อันนี้ค่ะส้มหมูไอ้
อ๋อหมู
หมู
โดย10,000อันหนึ่งค่ะ
อ๋อ10,000เนาะ
โดย
โอเคเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเฮา
ข้าวเปียก
น่าจะซื้อ
โดยอันนี้ข้าวเปียก
ข้าวเปียกก็มี
เออเดี๋ยวมาก่อน
กินเสร็จแล้วก็ นั่งกินก็ได้
เออข้าวเปียกทุกคน
นี่แม่ค้ากันไส้งอบเวียดนาม
<laughs> อ่า
สบายดี
โดยสบายดี
ไป
ไปย่างต่อทุกคน
อากาศดีมื้อนี้อากาศ
โซนพักเนาะโซนแบบ อันนั้นแนวเก่งประมาณนี้อะ คุณนะ
อากาศดีมื้อนี้น่ะ
เออ
ปกติสิฮ้อนฮะ
โอ้หมักหมอกหมักไหม เฮ้ยอันนี้ไม่อย่างอ๋อไส้
น้อยบ่
โอ้
อ่อน
บ่แม่นไส้ไก่บ่
บ่ใส่หมูน้อยอยู่นอก
โอ้ไส้หมูน้อย
อ๋อไส้หมูน้อย
จ้ะ
โอ้เต็มถุงเต็มถุงบ่เคย
เคยกินอยู่บ่ หมูน้อยนึกว่าไส้ไก่นะ
บ่
ไส้ไก่ไส้เป็ด
ใส่หมูน้อยโตเพิ่นขายเรียนกันนอก
อ๋อ
โอ้ยขอบใจขอบใจ
เลยเลย นี่ก็จะเป็นบุญ
อยู่นี่ป่าหลายเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งป่าทางพุ้น
บุญสาม
ป้า
ป่าน้ำเซบังเหียน เซบังเหียนเซโปนเซโปน
อืม
น้ำเซบังเหียนบางนี้
มีผักหนองนะ
นี่คือกันท่าละ
เอาไปต้มกินเออสบายดี
<laughs> สบายดีสบายดี อากาศดีเนาะวันนี้เนาะ
เฮ้ยอันนี้แมงที่เจ้ากินมันบอก
บ่แม่น
อ๋ออันนี้แมงอย่างเหรออันนี้
แม่ลูกเอ้ยชื่อชายแน่ลูกเอ้ย
มันเอาไปเอ๊ะจังโอ้
แมงอย่างบ่
บ่เคยกินละ <laughs> เอาเขาเอ๊ะยังไงกินเขา
อ้าว
เฮ็ดยังไม่กิน
ไป โค
ไปคั่ว
เขาไปโค
พัว แซ่บกิน
บ่
อืมบ่เคยกิน
เขาไปโคคั่วแล้วก็ใส่เกลือ
เออ
ใส่เกลือใช้เป็นนัวใช้ผักบัวหัวหอม
ใส่โกใส่แป้งโน่หัวหอม
ใส่ทุกอย่างเลยเนาะ
แซ่บ
เขาเอิ้นว่าไม้ไงก็
ดักแด้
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 โอ้ดักแด้ตัวดักแด้
อ๋อดักแด้ที่มันเป็นตัว
มันแม่นบ่
บงค่ะบอก
อืม
ขายอันเท่าใดนี่
มันกองชิบพันชื่อชายลูกเอ้ย
กล่อง 10,000
โอ้ เดี๋ยวปรึกษากันก่อนเด้อ
ปรึกษามีการปรึกษากันก่อน
ปรึกษากันก่อน
ชื่อชายลูกเอ้ยเบิ่งแม่
ไป โดย
เลยเลย
เฒ่าขายนี่
แม่
โอ้อันนี้ปลายังปลากระเดิดปลาแบบนี้
ไป เอาไปมกเอาไปมก
อืมกับกุ้งน้อยเนอะทุกคน
ใส่หมด
น้อย
เออได้
ไป งานเบิ่งอีกอะ
ประมาณนี้ทุกคนเนาะ
ตรงนี้ก็ตลาดใหญ่เสียปวดตลาดใหญ่สุดสบายดี
แม่กง
เออสบาย
สบายดี
ตัวอ้นตัว
ดี
ตัวอ้นเอาไปเลี้ยงวะ
อ้น เอาไปลาบกินนี่เลย
เอา
ไปลาบ เอา
เป็นตะ
มัน
ไป
แพงค่ะ
นอนตอนแรก
ป่ากันหลาย
เออมันนอน
ตอนเช้าเด้อ
เนาะโดย
โดยโดยโดย
ไป
ไป
เดี๋ยวพาย่างเบิ่ง
ก็ทุกคนแบบ คึกคืนกันเลยอ่ะ
จะเป็นเขาเอิ้นว่าตลาดแบกะดิน
เบกระดิน
อันนี้ก็ ร้านขนมปัง
อืมร้านขนม
ขนมปังมีข้าวจี่ปาเต้
อืม
มีเบอร์เกอร์นำตัวน่ะ
เบอร์เกอร์เบเกอรี่เค้ก
เบเกอรี่เบเกอรี่
วันเกิดนี่
สบายดี
สบายดี
สบายดีไทยเซโปน
<laughs> ก็คือยังไม่คุณอะคุณอะต้องพูดนะทุกคน
ยาวยาวอันนี้เป็น
เอาสิเลาะไปเลย อย่างเลาะไปเลย
ขวามือนี่จะเป็นแบกกระดินกะจะมีอย่างกะเอามา
อืม
ผักกะปลูกเอง
อืม ผักก็ปลูกเอง
ผักกะ
อ๋อหอยกับ
ผักปลูกเองบ่มีสารพิษ
ตุ้ยทุกคน แม่
เก็บแล้วก็
เองอีกล้างเองอีก
เอามาขาย
<laughs> ล้างเองอีกมัด
ลิดกับการอยู่ตรงหน้าอีก
สบายดีพูดข้างหน้าเนาะ
เออมัดเองอีก
ใส่ขี้โง่ขี้ควายเหรอ
ติดตามเจ้าใน
โอ้เมนบ่โอ้สบายดีเจอ
โอ้
FC สบายดีมาหยัง
ตามทาง YouTube มานะ
บ่โอเค
มาพาแม่ขายเครื่อง
อ๋อ
พาแม่ไข่เครื่องร้านไหน
เออ
หาแน่ขายหอย
โอ้
อ๋อ
อ๋อนี่บ่ไข่หอยบ่ โอ้คนขายหอยอยู่พุ่นน่ะโอ้ลบเพื่อนแน่
ขายหอยยังบ่ตก
เอาเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวเฮายังสิมาเล่นน้ำเดี๋ยวยางเล่นก่อน
ใจได้
โดยสบายดีเจ้า
เนี่ย <laughs>
ไป
FC ตัวน้อย
FC น้อยตัวน้อย
FC ตัวน้อย
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดี
อากาศดีเนาะวันนี้เนาะ อากาศดี
<laughs> ไปทางไหนก็ทักทายกันประมาณนี้ทุกคนเนาะก็คือแบบ
เนาะเป็นตะยู่เยอะเลยเนาะ
เป็นกันเอง กับชาวบ้านกับ
เม้นบ่
ชาวเมืองเซโปน
เออ
ป่านี่ก็คือหลายเนาะก็จะป่าเซ่ไปบ่
ป่าเซ่
อ๋อป่าเซ่
ปลาเซ่ บางเหียน น้ำเซ่บาง
อืม ไปอืม
25บ่ 25 บ่นี่ไปจะกลางจ้ะนะ
มีอย่างเนาะในถุงเนาะ
มีป่า
เออมีป่า
30
ก็หาเอง
ป่าก็หาเอง
หาเองก็ได้หาเท่าที่หาได้น้ำอยู่นี่มีเซ่โปนกับเซ่บางเหียน
อืม ปลาแดกน้ำปลาปลาแดก
ประเดะ หอมหอม
เนาะ
ซื้อไปทิมไว้เพื่อให้
มะขามเนาะ หุย
เธออยู่หนาว
<laughs>
ปะนี่ก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบตลาดแบบบ้านๆนะ
แม่นตลาดบ้านๆเท่านี้ทุกคน
เฮ้ยอันนี้ปลาย่อนปลาย่อน
อันนี้ปลายอน
เช้า 30 50
สบายดีปลาย่อนนี่
สบายดีสบายดี
สบายด
คนหานี่คีนหานี่
<laughs> สบายดี
หาได้เราก็เอามาว่างขายนี่
คนดังคนดัง
โดยสบายดีสบาย
สบาย
<laughs>
ดี
ดีคนดังอยู่ใช้เนาะ
สบายดี
โอ้อยู่มาแต่ท่าแขก
อันนี้หน่อไม้อย่าง
มาแต่ท่าแขก
หน่อไม้แม่นหน่อไม้
หน่อไม้แคบ
อ๋อ
เดี๋ยวไปเจอ แกงก็ได้นะ
แล้ว ทุกครั้งที่เราเลาะแล้วเราเห็นแบบนี้อ่ะก็จะเห็นอย่างกิน
มันมีเอาไป โอ้ยเขาก็เอาไปซุปเอาไปแกง
บ่ เออแบบนี้เอาไปแกง
เอาไปชุดเลย
ไปอย่างต่อทุกคน ก็จะสุดประมาณนี้ทุกคนเนาะก็ถือว่ากวงเติมล่ะ
ในมะขามพร้อม
แม่นน้ำขวดมะขามเนาะ
นี่โอ้อันเดียวกัน
อ๋อดักแด้
มันคือเป็นสีนี้มันสีเขียว
เอาดักแด้ดักแด้อย่างเขาเอิญ
ตั้งแต่อย่าง
ดักแด้ไข่นะ
สบายดีสบายดีสบายดี
สบายดี ไม่แล้วเนาะ
มาอีแล้ว
FC ได้เลยนะ
โดยสบายดีสบายดี
เอามา
อากาศดีโอ้เขาจะเอาไปเอ็ดอย่าง
โอ้มันมะกูด
เอาไปทอด
บ่
ไปทอด
เอาไปทอดใส่
ยังอุ่นๆอยู่บ่มีมอง
กินกับหยังล่ะบัดนี้
อุ่นๆนึกว่า
บ่มีมองแต่งเครื่อง
แม่
มีแต่งเครื่องโดย
ติดตามอยู่โอ้ย FC ได้เลยได้
บ่ อืม
<laughs> อ่ะก็แม่ละ
<laughs>
<laughs> พอติดตามเราตลอด
ไป อีหูดไปอีหูด
เมืองนอกเมือง
อืม
อืม
นี้
ขายยังไงนี่ใบอีหูดนี่
5,000
บ่เอาอุดหนุนเพิ่นได้เอา
มักกูดด้วยค่ะ
ใส่ต้มปลา
มักกูดมาไม่ยัง
เอา
เอาเท่าไหร่
มักขี้หูด
ปนกันเจ้าขายยังไงเอา5,000ก็ได้เอาปนกัน
มักขี้หูดเท่าไหร่
อุดหนุน
มามันบอกกอง5,000นะ เป็น 10,000เนา
เออ
โอ้เอานะ
เอาตัวนั้นเอา
เอาตัวนั้นก็ได้
เอาไว้ เอาตัวนั้นเอา
เอาจัก 5,000ก็ได้
มานำกันบ่
บุอันนี้บุฮู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินนะแต่ว่าเอาตัวนั้นไป
เอาใส่ต้มปูต้มปลาได้นั่งเฮ้ย
มันบ่มีมองเอส
มันบ่มีบ่อนเฮ็ด
โอ้ถ้า มีมองเอสเสือบ่ยะดอก
โดย เออมาจะมือเลย
พิจารณา หากมาเมื่อวาน
บ่ สาวเขาเป็นเงินน่ะ
นอนอยู่
ไปเลย นอนเถอะ
นอนอยู่เธอเฮิรนเธอ
คือแบบ FC ทุกคนเนาะก็มาซื้อ มะกรูดสวยเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังเนาะ
เอาละลายละ
ขอบใจ
นี่ว่าสิซื้อใบมันก็บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกิน
ลายละโอเค
ก็เลยซื้อหมากเอา
มาคิวคนนี้
เอาเดี๋ยว ฮะ
เอาไปย้อมผมได้เนี่ยเนาะ
ได้ ฮะ
เอาไปย้อมผม
ยังวะแล้วสิเอาไปเฮ็ดหยังนี่
เอาไปสระหัวเออสระหัวเนาะ
เอาไปซาหัว โอ้ซาหัวนี่ผมดกผมดำ
แม่อะไรผมดำเนาะงามเลย
ผมดกผมดำ
ฮะ
อากาศดีมื้อนี้นะโอ้ยเสียโปน
ประเทศตัวจริงมันงามเนาะเออรอเนาะ
ล่อบอกโอ้ขอบใจเด้อโอ้ขอบใจขอบใจขอบใจโอ้บอก
เอารอเลยได้ รอแหละยังนุ่มๆอยู่
นี่จะคนว่าขี้ร้ายขี้ร้าย
ยังนุ่มๆนี่เออเฮาไปไว้
โอ้ นุ่มๆอยู่เนาะ โอเคเอาเดี๋ยวเฮายางเดี๋ยวจังได
ภรรยาแล้วบอก
ฮะภรรยา น้องสาว น้องสาว
ได้จ้ะ
น้องสาวลบลบ น้องสาวเฮาเด้อนี่เด้อ
เออน้องสาวคือกันเนาะ
น้องสาวน้องสาวผ้ามาลิน
มาแต่ไทยพวก
มาแต่ไทยเหรอ
น้องสาวนะ
โดย
เออ มาจากมือสิเมือง
ไป เร็ว
แล้วบ่เอาเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวพายเบิ่งทางฝั่งหุ่นปะรถ10 ล้อพวก
ว้าทุกคนน้องๆไปโรงเรียนบ้างนะ
เบิ่งเด้อ สิไปได้อยู่บ่เบิ่งดูถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
ขี่รถที่ไฟฟ้าแต่ตัวน้อยๆหนึ่ง
ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
เอาละเบิ่งเนาะ
ถ้าเบิ่งเด้อโอ้
โอ้ย
เสียวเด้
<laughs> ตัวน้อยๆขี่รถที่ไฟฟ้าสูงสูง <laughs> ไป
ไป
เอาทุกคนเขาก็จะมาเลาะอีกฝั่งหนึ่งเนาะของตลาดเนาะคนละทางนี้ก็จะคือให้คักเลย
ป่า
จะมีแบบคนน่ะ
ป่าบ่ ป่าน้ำใสเด้อ
ไข่ปอกไข่ป่า
นกไก่ไก่
นกวันนี้ไก่ปะ
ไก่ป่าไก่
ไก่ไก่ไก่
อ๋อ
ป่า
ป่าไก่ป่า
ไก่ป่า
ป่า
สบายดีเด้อมื้อนี้จนีได้
สบายด
หนาวเหอะจนหนาวอ่ะ
เอาบ่มีผู้ซื้อละเงา
<laughs>
หนาว
เออป่ากันปะนะป่าเดี๋ยวคน
หนาว ขายดีโพดจนดัง
บน
ขายดี
ก่อนเด้อ เนาะ
เออ
ขายดีโพด
เนาะ เขาจะเสียบไว้แบบนี้นะทุกคน
ปลาน้ำเสียบางเหียน
น้อยนะคะตอนนี้น้อยค่ะตอนนี้
อืม
ไปต่อไปก็เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทั้งพุ้นทั้งพุ้นสิมีหมูว่างเต็มอยู่
ไปไปเดี๋ยว บอก
มีอาหารสดนำนะนี่บ่แม่นนี่คืออาหารปรุงสำเร็จ
อืม อืม
ถ้าต้องการกินอาหารปรุงสำเร็จ
มีแถวนี้ก็มี
มาซื้อมองนี่แหละนี่
แต่มาแวะซื้อได้ทุกคน เพราะว่า
เอาแวะซื้อนี่เลยเดี๋ยวขากลับ
ก็คืนกันเลยล่ะ โอ้หยุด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 
ให้รู้จักนี่เห็นดากบ่นี่
โอ้
นี่เขาเอิ้นหมูตะกร้าห
อ๋อหมูตะกะ
มูตะกร้า หมูตะกร้า
หมูตะกะ
เขาจะเอาดากเอามาไว้เพื่อหยังเพื่อเบื้องเพศ
เพื่อฟังเพชรจะเอาไปเยี่ยม
บ่มันขี้ออก มันขี้ออกมันขี้ออก
เออ
เป็น มีแห่งเดียวในโซปลาวมีแห่งเดียวในสปป.ลาวที่ขายลักษณะจังซี่เห็นบอกเป็นอย่างเราจึงเอาดากเข้ามาเนี่ยขี้ออก
อืม อ๋อเมื่อกี้
ถ้าเอาเข้าข้างในมันจะขี้ข้างใน
อ๋อ
ที่ข้างในเป็นหมูตะกาหมูตะกา
หมูตะกร้า
พากันขี้เสียวๆน่าจะกินห้ามโอ้อันนี้ขี้เป็นท้องเสียอันนี้
เออเนาะ <laughs> อย่าเมาเถอะ <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะ
เอา อีหลีกะอยู่ประมาณนี้กะเดี๋ยวจังไดยังบ่ได้เข้าไปเบื้องข้างในเดี๋ยวจะเข้าไปเบื้องข้างในมีพวกป่าอยู่นี่มีสายน้ำเซบังเหียนกับน้ำเซโปนน้ำเซบังเหียนเนี่ยอาจจะพาไปเบิ่งจักหน่อยเนี่ย
แม่ เป็นป่า
น้ำเซบังเหียนเป็นตอนนี้น่าจะแห้งแล้ว น่าจะแห้งแล้วแล้วก็มีหัว สะพานเก่าที่คือทิมระเบิดไว้เหลือแต่เสาเหลือแต่เสาอันนี้ก็คือ
หมูตะกร้า
หมูตะกร้ามาเบิ่งใกล้ๆ
หากเห็นครั้งแรกทุกคนเขาก็เบื่อเห็นจักเทื่อ เจ็ดเอามือไปโต้ด้วย
ก็จะ คลาสสิกอ่ะคลาสสิกอ่ะเห็นบ่นี่ มีบอดเดียว แม่ค้าก็จะว่างขายจังซี่ มื้อนี้หนาวเนาะมื้อนี้เนาะแม่ค้าเนาะ หนาวเมื่อวานยังไงเมื่อวานแดดออกแม่นบ่
เปียกเลย
ค่อยก็จะจนสิเป็นหวัดเลย <laughs> มาอีหยังเซโปนขึ้นหนาวโอ้แสดงว่ามีอากาศมาจากทางเวียดนาม อากาศ แรงกดอากาศสูงมาจากเวียดนามนะแรงกดอากาศสูงมาจากเวียดนาม เบิ่งแหน่พุ่นอ่ะ บรรยากาศดีมากทางคุณ เมฆเมฆครึ้มเลย ครึ้มเซโปนอากาศดี
ขายอยู่
อันนี้เนี่ย
เป็นมะกรูด
เอาไปปู <laughs> อันนี้เอาไปโละอันนี้เนี่ยฟ้าน อันนี้เนื้อฟ้านได้ฟ้านเป็นฟ้านแท้ๆเลยได้ฟ้านแท้ๆเลยส้มฟ้านนี่ยังไงสิเป็นยังไงก็ถ้าเบิ่งเอาโลด
ปาน เนาะเดี๋ยวจะกินให้เบิ่ง
กินให้เบิ่งเดี๋ยวกินให้เบิ่ง ป้ายางออกอีกข้างหนึง
แม่
โอ้โทษเด้อ
<laughs>
โทษเด้อโทษเด้อ
เดี๋ยวรถเสี่ยวเอาแล้วก็คาเปเลยมัน
โอ้เสี่ยวขาข้างนี้ แห้งยางแห้งแข็งกระดีอยู่
โอ้เขาก็ย่างมาอีกทางด้านหนึ่งทุกคน นี่ถุงในตัวยังอ่ะนี่
ป๋า
ปลาข้อ
ขอเราสิเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วก็สิเมื่อแล้วนะ เดี๋ยวไปลองนี่กองเท่าไหร่เนาะนี่
ตัวดักแด้ ใหญ่คันมัน
ขายยังไงนี่
ของสาว
กองสาม
ของสาวสาวพัน
สอง
กอง 20,000
ของสาวพัน
ตัวดักแด้ทุกคน
เอาหมดนี่ก็รุดอยู่
นี่ คันมันยังอยู่ในต้นอยู่เลยมันจะเป็นมันกระเบือทุกคนนะดักแด้มันกระเบือ
ก็แม่ยำใกล้กันเจ้าเลย
ปะก็ประมาณนี้ทุกคนตลาดเซโปนก็จะคือคืน
มีป่านี่มาเบิ่งป่ากัน
ยามเช้า ป่าก็หลายหลายเนาะเขาหามาเต็มเลยทุกคนมาแพร่ขาย ป่าในทุกคนตอนนี้
เอาอยู่บ่
ของหูบอลเฮ็ด <laughs> บ่ฮู้บ่เฮ็ดทุกคนเลยคันเฮาบ่เฮ็ดเฮาก็จะซื้อเนาะก็คือแบบสะออนแบบของกินเนาะของกินหลายหลาย
สบายดีสบายดี
เออ
ไก่ป้าเว้ย
ไก่ป่า
แม่ก็ยังขายไก่เปิ้น เดี๋ยวเธอน่าจะเอาแนวเอสมานำ มันบ่ได้เอาอย่างมานะ พักกับพักอยู่โรงแรม
ซื้อซอยแล้วก็ออนไลน์เอาซื่อๆ
โอ้ซื้อไปไว้ว่างไว้10 วาย ซื้อไปก็มีได้เอส
ซื้อไปว่างไว้
อันนี้ก็ จักสิเอาไปเอสหยังอันนี้ก็
เอาทุกคนตอนนี้ก็คือเฮากะออกมาจากตลาดเซโปนแล้วเนาะแล้วเฮาก็มายืนอยู่ที่
เก่าแก่เลยนะนี่สมัยสงครามเลยนะนี่
ขัว มิตรภาพลาวโซเวียต
ภูมิภาพลาวโซเวียต ยังนี่
อันนี้ ไม่ยัง
1987
มันก็เป็นเจ็ดก่อสร้าง
ก่อสร้างแล้ว
แม่น
บริษัทบ่
แม่ของบริษัท ขัวทางอย่าง
หัวทางเลขหนึ่ง และกองการ
ไม่อย่างหัวมีหัวมือ
หั วมือทางด้าน ยังนี่
เทคนิค
เทคนิค
ของสสสสส
โอ้1987เป็นขัวโบราณเลยล่ะ ขัวนี้ สร้างหลังจากที่ปลดปล่อยแล้วนะ มาเลย
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะทุกคนก็เห็นขัวเก่าอยู่พุ่นนะ ขัวตัวเก่า อันนั้นมันป้อมประกาศว่าหรือว่าขัวนะ
โมเมน ขัวเก้า
บ่
อันนั้นขัวเก้าทิ่มระเบิดมีแต่ห้อยลูกปืนเนี่ย แล้วนี่ต้นขัวอยู่พี่
เออทุกคน ก็อยู่ที่อันนี้น้ำเซบังไฟ
น้ำ เสียบางเห็น
เนาะ
เสียบางไฟอยู่พูดขโมน
บอก
เสียบางเหียนเสียบางเหียน
จะก็จะปลูกผักนำทางลุม กะแถวแคมเซ่นี่ก็จะปลูกผักปลูกอย่างนั้นทุกคน ว้าวพยานค่ะ น้ำเซบังเหียน ก็มาเห็นครั้งแรกทุกคน น้ำเซบังเหียนเนาะ คุณก็จะขี่เรือ มีคนขี่เรือเนาะ
ถ้าบ่มีอย่างนะเป็นนั่งกินข้าวอยู่พูดแคมน้ำอ่ะบรรยากาศดี เอาผู้พักเต็ม
ปีใหม่เขาน่าจะเฮ็ดแถวนี้ไปจ้า
ปีใหม่เขาจัดอยู่นี่แหละ
บอก น้ำเซบังเหียน
มันจะไปเชื่อมต่อกับเซโปนน้ำเซโปน ที่ทางเขาจะไปเมืองนอกเขาจะต้องข้ามขัวเซโปนอยู่แล้วนี่น้ำเซโปน น้ำเซโปนน้ำเซบังเหียนตัดผ่านกันจะต้องคุ้น เขาก็เลยเอิ้นเมืองนี้ว่าเมืองเซโปน
ว้ายสูงค่ะ นะ
ยังยางมอดกลางนี่ แล้วที่เห็นขัวทั้งพุ้นน่ะที่เห็นเสาสะพานทั้งพุ้นน่ะก็คือเป็นเสาสะพานแรกๆช่วงสงครามนะ สิมีลูกปืนกระสุน ตะกี้ ทางฟ้าน่ะ อเมริกาเอาระเบิดมาทิ่มสะพานหักตุ่มไปเลยตะกี้จะมีสะพานอีกอันหนึง
อยู่เสร็จเลย
นี่สิมีสะพาน ข้ามไปทางพื้นเห็นแต่เสาตอนนี้เห็นแต่เสา
อ๋อเห็นเสา
เห็นแต่เสากับเสาต้นพุ้น เสาต้นพุ้นนี่สิมีลูกปืนเต็มเลยแล้วนี่ดิซากสะพานก็ยังอยู่อยู่นี่
เอ
ซากสะพานที่คือระเบิดลงนะระเบิดลงแล้วก็บวกกับน้ำ
อ
เซบางเหียนนี้ถ้าน้ำลายนี่แทบล้นเลยนี่แทบล้นเลย
ถ่วมมาเลยใช่ไหมเนาะ
แทบล้นเลยเคยล้นอยู่เมืองเซโปนเก่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเมืองเซโปนเก่าอีกอันนี้เป็นเมืองเซโปนใหม่นะแห่งใหม่เมืองเก่าอยู่บ่ได้น้ำท่วม
บอก
น้ำท่วมเมื่อ
อยู่แถวผาคุณบอก
5 ปี 3-4 ปีก่อนน้ำท่วมอ่ะ4 ปีก่อนบางทีน้ำท่วมเมืองแห่งนั้นน่ะที่ให้เบิ่ง
อืม
ตอนนี้ก็ อันนี้คือน้ำเส้นเหีย
น้ำเซบังเหียนเอาเราว่าผิดน้ำเซบังไฟทุกคน
เขาหาปลาก็เขาหาอยู่นี่ละหาเสร็จก็ไปขายตลาด
อืม คนนะมีแต่เหือ
น้ำสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์มีร่องรอย
เหือหาปลา
สงครามมีร่องรอยสงครามเกิดขึ้นก็คือเสาต้นนั้นก็ยังเหลือไว้เป็นอนุสรณ์ให้เห็น มีห้อยอเมริกายิงปืนไส้
เนาะ
สะเก็ดระเบิดเวลาเขาทิ่มลงมาทิ่มเทิงฟ้าตบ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  โอ้ โยม
เก็บบรรยากาศยามมื้อเช้า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไปลงไปเบิ่งเรือ อยู่นี่เนี่ยโมเมนต์ไหมนะ เป็นเรือเอสจากถังน้ำมันเครื่องบิน เอสจากโครงสร้างของเครื่องบินเห็นบ่
อ๋อ ตัวนี้บ่
เป็นเหล็ก
ตัวนี้
เอาเครื่องบินมาเอส
ลอยได้สวยเนาะ
โอ้ทนเด้อบ่เป็นสนิม
อืม
บ่เป็นสนิม
เฮ็ดด้วยเครื่องบินเหือกันเลย
กะ เศษเครื่องบินเนาะเศษเครื่องบินที่มันพังที่มันระเบิดที่มันตก เครื่องบินที่ตกเขาก็เอามาเอสเป็นเรือชาวบ้านเอามาต่อเป็นเรือ ใส่กันหาปลากันแซวซะอยู่แถวนี้นะ
คนกับประมาณนี้กับมาเลาะเบิ่งเนาะตัวเมือง เซโปนเนาะค่ะก็บ่ได้เคยมาจากเทื่อเนาะก็คักดีทุกคนได้รู้หลายๆอย่าง
ไป
เซบังเหียน
เดี๋ยวเรา เก็บเสื้อผงเสื้อผ้าเดี๋ยวแล่นเข้าเมืองนองต่อ
ไป